ครับพี่น้องครับผมก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตครับแต่ว่ามื้อนี้ แถมพิเศษให้พี่ให้น้องเขาเลยครับเบื้องช่องก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตแล้วก็ เดี๋ยวตามเข้าไปเบื้องอีกเพจหนึ่งคือเพจคนคนชีวิตเด้อพี่น้อง คือตามที่ผมได้ ออกไปเดินทางเรื่องเกี่ยวกับเรื่องควายงามนะครับผมก็ จริงๆแล้วผมก็เป็นที่ดีใจอยู่นะครับเป็นที่ดีใจภูมิใจว่า พี่น้องแฟนเพจ ก็โทรเข้ามาหาผมหลายคนมา ตั้งแต่เบื้องเบ้าก่อน ทายควายนี่ จากที่บ่เคยคิดอยากเลี้ยงควายเลยก็อยากเลี้ยงควายนะครับผม ก็เป็นที่น่าดีอกดีใจแล้วก็น่ายินดีนะครับพี่น้องที่ พี่น้องเฮาคนอีสาน โทรมาให้กำลังใจแล้วครับแต่ว่าบางครั้งผมว่าผมก็อยากเศร้าอยู่เด้ครับผมดอกเห็นอีหยังหลายๆก็บอกว่าบ่ให้เศร้านะครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง ผู้เฒ่าเลี้ยงควายงามอีก คอกหนึงแล้วก็ เป็นคอกควายพ่อพันธุ์ที่ ผมบอกพี่น้องเลยว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่งามที่สุด แล้วก็เป็นควายพ่อพันธุ์ที่ให้อัตลักษณ์ควายไทยแบบเต็ม 100% ที่ผมเบ้าก่อนเนี่ย ผมอยากได้มาเป็นพ่อพันธุ์ที่สุดถ้าเกิดว่ามือหนึ่งผมมีควายตัวแม่แม่พันธุ์หรือว่าไงผมจะมาเอาตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์บ่ว่าจะโค้มโตหรือว่าทับหลอดผมจะต้องเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับพี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์ที่บ่ได้ สูงใหญ่หยังกระดอกกระเดียได้พี่น้องแต่ว่าอัตลักษณ์ควายไทยของเพิ่นเข้าหมด ตามที่ผมเว้าในคลิปก็คือพวกตาแต้มแก้มจ้ำ ข้ออ่องป่องขาวถุงเท้าซีกำไลหากำไลเก่าอิหยังก็แล้วแต่ที่ผมเว้าอันนั้นมันไม่ใช่ลักษณะของควายงามได้พี่น้องแต่มันเป็นอัตลักษณ์ทัศนีของควายไทยวงเล็บแท้นะครับผมควายไทยแท้จะต้องมีอัตลักษณ์แบบซี่ แต่ว่า เมื่อมันร่วมๆกันแล้วมันสิเป็นกลายเป็นควายงามเพราะว่าอัตลักษณ์เหล่านี้มันทำให้ควายไทยนั้นเป็นควายที่งามที่สุดในโลกนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาทำความรู้จักกับพี่หงสยามนะครับผม พี่หงสยามควายงามแห่งอำเภอสีชมพูครับแล้วก็เป็นควายงามพ่อพันธุ์ในดวงใจของผมผู้ใดสิว่าโตใดก็สร้างดีหมดละพี่น้องแต่ว่าโตนี่เป็นโตที่อยู่ในดวงใจของผมเลยนะครับ ถ้าแม่นว่าผมอยากมีควายหรือว่าผมเลี้ยงควายผู้ ผมอยากจะเลี้ยงให้ได้แบบนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวนำมาเบิ้งพี่หงสยามครับ ไปเหมือนกันเลยพี่น้องเฮาสวัสดีครับคุณพ่อครับคุณพ่อหยังครับ
พ่อทวี
พ่อทวีบ้านเฮานี่ขึ้นบ้านใดครับพ่อ
บ้านหนองไฮ
บ้านหนองไห้ตำบล
ตำบลนาจานอำเภอศรีภูจังหวัดขอนแก่น
ครับผม พี่น้องเบิ้งพี่น้องแฟนเพจที่อยู่ทางอื่นเด้อทางจังหวัดอื่นนี่ขอนแก่นบ้านผมมีอย่างดีๆหลายอย่างที่สำคัญพี่ดาบ อยู่ใกล้ๆคนอำเภอสีชมพูนี่เคยเห็นว่าจังสิ
นี่ครับ ยังบ่ทันเห็นนะก็มาเห็นนี่ล่ะมองข้ามไปได้จังใดก็ยังว่าอยู่
ครับผม
ไปหาเบิ่งควายฮอดขอนแก่นพุ่น
ครับผมบางครั้ง
ไปฮอดอุดรพุ่น บ่แต่อายุห่างแค่คืบ
พี่น้องเฮาส่วนหลายจะหาควายแม่ไปเลี้ยงนะ
แม่น
แต่ผมบอกกับคือยังผมบอกเคยบอกกับพี่ดาบกับหลายคนควายผู้มันก็มีค่าคือกัน
แม่น
นะครับผมมาเฮามาเบิ่งพี่หงสยาม
คันบ่มีควายผู้ควายแม่ก็บ่มีลูก
ครับ ครับผม
ผู้หญิงกับผู้ชายน่ะคือกันละ
พ่ อพี่หงสยามนี่เราเป็นลูกทางใดครับ
หงสยามนี่เป็นลูกพญาหงส์
อ๋อลูกพญาหงส์
ลูกพญาหงส์
พญาหงส์ควายงามที่ว่าอยู่ทางใดก็พ่อ
อยู่ทางบุรีรัมย์
ทางบุรีรัมย์เนาะแม่เราเด้ครับ
แม่มันน่ะเป็นควายพื้นบ้านธรรมดาเป็นควายเผือกนั่นอยู่ในคอกนั่น
นี่ อ๋อนั่นน่ะแม่เพิ่นนั่นน่ะ
นั่นละอายุ32 ปี
ยาเป็นพวดอยู่เลย
โอ้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่เพิ่นนะครับผมจากควายแม่บ้านเราไปใส่พอพญาหงส์เข้าไปกลายเป็นควายเกรดนี่ครับพี่น้อง เราสูงเท่าไหร่ครับพ่อ
ความสูงนี่ก็ที่อยู่ประมาณ56
56 57 58 59เนาะ บ่ถึง 160แต่ว่าผมเบ้าก่อนผมบ่ได้หาควายสูงครับพี่น้องผมหาควายที่เขาอัตลักษณ์ครับ
บ่
หาควายที่เข้าอัตลักษณ์ควายงาม โค่นเขาเล่าครับพ่อ เอาพ่ออธิบาย ลักษณะรวมๆของ พี่หงสยามให้ฟังจักหน่อยครับ
อันนี้ ควายมันอัคลักษณ์ควายไทยนี่คือเต็มสูตรเบิด
ครับผม มาลูกมา มันอยากไปอยู่น้ำผมเด้พ่อนี่ <laughs> มันส่งเบื่อนใส่เบื่อนใส่เด้อยากไปอยู่น้ำกันเด้
มันเป็นควายเตรียมสูตรคืออย่างที่
ครับผม
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอสามอ่อง
ครับผม
สันประบูคอประคอขาคอดำ
ครับผม ครับผม ครับผม
ห่างกันยาว
หางยาว คือเขาอัตลักษณ์หมด
เป็นควายไทยพันธุ์แท้
ครับผม
บ่แม่นสายเลือดพันธุ์นิโก
ครับผม คือเป็นลักษณะของควายไทยแท้ ไม่ใช่ควายเขมรควายพม่าควายนิโกควายอินเดีย นะครับพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนี่เป็นลักษณะของควายไทย แต่ว่าของพี่หงสยามนี่เบิ้งปีกผีเสื้อเราเต็มตัวเลยนะครับ
แมงกะเบี้ยจับตา
เต็มตัวเลยนะพี่น้องเฮา
ยศหงยศ
พ่อเราได้จักปีแล้วครับ
ยศ เดี๋ยวนี้อายุได้4 ปี
โอ้ย4 ปีนะครับผม ตอนนี้เฮาทับโตหรือทับหลอดครับพ่อ
ทับโต
ทับโต
เลียดน้ำเชี่ยก็บ่ให้เลียด
บ่ได้เลียดโค้มโตเลย
ผมโตเลยผู้ใดอยากได้อย่างที่ก็เอาควายแม่มาแก้ควายแม่มาทับ
ครับผม เอาขออนุญาตพ่อเดี๋ยวนี้เฮาโค้มโตอยู่เท่าใดครับ
1,500
1,500เนาะบ่
สามเที่ยบ่ติดยกเลิกกัน
ครับผม แต่ว่า1,500เฮากิน มันก็ต้องเป็นจั่งซั้นนะครับพี่น้อง
คือ คันอยากได้ก็เริ่มต้นไหม
ครับผม แต่ว่าคือควายเบอร์นี่โค้มโต1,500ผมถือว่าพี่น้องเฮาบ่หนักครับ จริงๆแล้วน่าจะหนักน่าจะได้หลายกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าซ้ำนี่ถือว่าเป็นราคาเกษตรกรเนาะพ่อเนาะ ครับผม
อันนี้ลูกชายว่าทับ 2,000 เด้อพ่อท่านห่วยแต่
<laughs>
1,500 นี่พี่น้องก็ยังบืนใช้ยากอยู่ท่านดอก
ครับผม <laughs> ครับผม
ก็เลยเอา 1,500
ก็ถือว่าเป็นเกษตรกรเนาะพ่อเนาะ พ่อ โดยส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยบ้าวก่อนเนี่ยลูกเป็นคนมักควายผู้เด้ผมอยากมีควายผู้งามๆคือพ่อจักโตนี่
พ่อก็มาคือกันแล้วมาพูดแล้ว
แต่ว่าเขาเจ้าผู้เฒ่าเพิ่นบอกผมว่าไข่แห้งบ่ถึง ลีลาบ่ถึงเขาอย่าไปเอาไว้ พ่อในฐานะเลี้ยงควายผู้มานี่พ่อมีคำแนะนำดีๆบ่ครับ
เรื่องควายผู้นี่ มันสิงาม
ครับผม
คันเป็นควายพ่อพันธุ์นี่สิงามโลดแต่ว่าให้มันเตรียมสูตร
ครับผม ครับผม
คันตาบ่แต้ม แก้มบ่จ้ำนี่ก็บ่งาม
บ่งามนะครับผม
ไงซื่อๆ
ครับผม
มันรู้จักกัน
ไง
อันนี้มันงามแนมงามด้วยตามันแต้ม
ครับผมข้อเราก็งามเด้อพ่อ
พอสามอ่อง
ครับผมข้อลำอ่องป่องข้อขาวถุงเท้าสี่กำไลหาด้านหลังกำไลเก้า มานี่เลี้ยงว่าแพ้แห้งแพ้หยังเพิ่นนี่เกี่ยวบ่ครับพ่อ
อันไหน
จังควายเถือกมันแห้งเนาะ เฮานี่ว่าแห้งบ่ถึงนี่มีบ่
อ้าว มันถ้ามันดื้อรั้นเขาก็ยังบ่ถึงมันละ
บ่ว่าสิเป็นควายผู้ควายแม่ครับผม
อันนี้มันบ่ดื้อ
ครับ
เพราะว่าเอาควายแม่มาทับมันสิทับแล้วเอาควายแม่หนีมันก็บ่หนบ่หยัง
อ๋อครับผม
แบบว่าเลี้ยงง่าย
ครับผม4 ปีนี่เรา เอาพ่อผมถามในฐานะที่เรารูปหล่อหุ่นดีแล้วครับนี่ขนาดนี้ ล่าสุด มีคนมาจัดหลายปานใดครับ
อันนี้อาจารย์ อยู่อุดร
ครับผม
เพิ่นอยากได้ไปเป็นอนุรักษ์ควายไทย
อ๋อครับผม
เพิ่นโทรมาถามกับพ่อว่าหงสยามมาเปิดราคาเท่าไหร่พ่อท่าน
ครับ
อาจารย์อยู่วัดป่าอยู่อุดร
ครับผม
จากวัดอย่างบัวมาถามลูกชายผมยังชิลูกก็มาถามพ่อแล้วพ่อก็เลยว่าให้โทรถามมึงลูก
ครับผม ครับผม
พ่อเป็นคนดูแล
ครับผม
ลูกเป็นคนพัฒนา
ครับผม
บัดนี้ก็เลยโทรไปถามลูกว่า เปิดร้านหา
อ๋อครับผม
ตกลงว่าเอา
เอา
ตกลงว่าเอาว่าที่มาเอาละ
เอาพ่อเอาแล้วติ
เนี่ยบ่ทันเห็นมา
โอ้โห เห็นมา
ว่าเอา
ครับผมเอาแต่เป็นมาก
อาตมาบ่เว้าเล่นว่าท่านอาตมาบ่เว้าเล่น
ถ้าเป็นมากก็ได้กันเนาะครับผมแต่ว่าเป็นหยังนะครับก็
ก็บ่ไปหยัง
ตอนนี้ ไอ้หงสยามเล่า ค่าตัวเล่าล้านหาครับพี่น้องก็ถือว่าเอา ให้เพิ่นไปอนุรักษ์ไว้ ก็คือเป็นของดีคือกันนะพี่น้องเฮาไอ้หงสยามได้บ่ครับ
พ่อผมจับ ได้จับได้
ผมขออนุญาตนะครับพี่น้อง
บ่ให้
นี่ครับ พี่น้องคือว่าผมจับควายจังซี่แล้วผมคือผู้ส่งที่เป็นเจ้าของควายผูไปมือทั้งหน้าได้บ่ครับพี่น้องคือผมอยากได้ควายผูแบบนี้ไปอยู่คอกผมจักตัวหนึ่งก็ดีนะครับผมมีควายผูจังซี่ ผมบอกเลยว่าหนึ่งแหละที่ผมอยากมีควายผูเพิ่นหยังได้พ่อหนึ่งถ้าผมมีควายแม่แล้วเพิ่นออกแม่แพร่ลูกมาเวลาปล่อยลูกมันไปผมให้นำนะครับผมแต่ถ้าผมมีควายผูงามๆจังซี่แล้ว
เออ
อย่างน้อยๆล้านหาคนเขาก็บ่กล้าเอาไปแนวอื่นหรอกครับพี่น้อง
สมัยจังกี้นี่ควายนี่สมัยก่อนนี่50
ครับ
ปีขึ้นหลังมานี่
ครับผม
ควายมีแต่ควายใหญ่ๆเด้
ครับผม
แล้ว บ่คนก็บ่พัฒนาว่าสายนั่นสายนี่เด้
อ๋อครับผมครับ
มีแต่คนว่าเลี้ยงควาย
ครับผมมาลูกมา
นายห้อยเพิ่นไปซื้อควายซื้อก็ไปหาซื้อแล้วตัวงามเด้
ครับ ครับผมครับ
คันยังกระเบี้ยบ่จับตาบ่ซื้อ
<laughs> ก็เบียร์ว่าจับตาว่าเสือ
สมัยอ่ะ วันนี้ คนก็เลยมารีเริ่มบัดเนี่ยลูกชายมาพัฒนาเริ่มได้ 8 ปีนี้ละ
ครับผม ครับผม โอ
แต่ว่า
้ครับผม
ในช่วงระยะควายบ่ทันแพงพุ่นน่ะ
ครับผม พี่น้องเฮานี่คือควายไทยพันธุ์แท้ที่ให้อัตลักษณ์ควายไทยออกมาเต็มร้อยนะครับผมพี่น้องพอเล่าหงสยามก็ที่ออกแบบเสียนบ่ครับพ่อ
จังซี่ละ
โอ้โห
พญาหงส์อ่ะ
ครับพอเล่าพญาหงส์ก็จะออกไปที่เพราะนั้นพี่น้องเฮาถามว่า1,500โคมโตพี่น้องเอามาให้โคมโตอยู่นี่ถือว่าได้บ่ผมถือว่าเป็นราคาที่เกษตรกรเฮา เล่นได้แล้วก็ไปได้มาได้ครับพี่น้องเฮาก็เลือกเบิ่งเพราะว่าพี่น้องเฮาแฟนเพจผมหลายคนก็ถามหาควายสูงควายสูงจริงๆแล้วหงสยามนี่เราก็สูง160 150กว่า57 58 59หรือ55ซ้ำนี่ผมก็ถือว่าโอเคแล้วครับพี่น้องเราปล่อยให้เราไปย่างไปหยังนี่สิบ่
มื้อละ 3 กิโล ก็ เอาออกไปเรื่อย เอาควายแม่ไปออกไปล่ามพ่นกับ
อ๋อ
เอาไปล่ามน้ำควายแม่ปล่อยควายแม่
เอาไปล่ามน้ำแต่ว่าบ่ให้เราไปเพี้ยนพ่านหลาย
บัว
ครับผมแล้วก็ย่างนั้นก็เอาเรามาพักอยู่ในคอกจังซี่เนาะครับพ่ออ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อ ให้ไอ้หงสยามไปพักผ่อนครับเดี๋ยวเฮาเบิ่งซ้ำนี่แหละ ถือว่าเป็นบุญตาของผมละผมได้มาเบิ่งไอ้หงสยามนี่เบิ่งหางเราครับคุณ
เห็นแต่ในรูป
งามแท้นะครับผมสุดยอดนะครับผมนะพี่น้องเฮาวันนี้ก็ให้เบิ่งว่า ผมนำเสนอให้พี่น้องว่าบ่เป็นว่าแต่ว่าด้านว่าเปิดราคาหรือว่าขายหรือว่าหยังเด้ ผมอยากให้เบิ่งคุณค่าของควายไทยที่ มันมีคุณค่าต่อแผ่นดินแล้วก็มีคุณค่าต่อคนเลี้ยงนะครับผมพี่น้อง บางคนก็คิดแต่ว่า ก็เข้าใจพี่เข้าใจน้องเฮาอยู่มันเป็นอาชีพเป็นสิ่งที่เฮา จะขวนขวายเพื่อมาเลี้ยงดูปูเสื่อครอบครัวแต่บางครั้ง คืออยากให้มองอีกมุมหนึ่งว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นเกิดมามีชีวิตจิตใจมีเลือดเนื้อนะครับ เฮาให้ชีวิตเพิ่น ผมบอกเลยว่ามื้อหนึ่งเพิ่นจะต้องตอบแทนชีวิตที่ดีคืนให้เฮาแต่เฮาเฮ็ดเพื่อแนวเดียวแนวเดียว มันก็จะมีทั้งกำไรและขาดทุนครับพี่น้องเพราะนั้นให้พี่น้องพิจารณาเอาบ่ว่าสิเป็นควายผู้ควายแม่มีคุณค่าหมดครับพี่น้อง ชีวิตหลากมุมกับผมเหตุผลเหนือชีวิตครับ วันนี้นะคอกควายงาม อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับผม สวัสดีครับ อันนี้คือน้องกันเก้า
กันเก้าค่ะ
ปาด
สวย
สวยมากนะครับผม
อย่าหลงเพศเด้อค่ะที่ตัวผู้ป่ะค่ะ แสน ค่ะ
ก็ผมนึกว่าเก่า
ของจำเลยเก้า
<laughs> ผมสิเศร้าเฮ็ดสุแนวผมสิมาเลี้ยงควาย
มาสิมาถูกทางกันได้ค่ะไปดิ
999,999 บาท